ความน่ารักของปายทุกคน เขาเสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะ เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม เขาไม่เคยเปลี่ยน แล้วเมื่อคืนนี้เขา สิ่งที่ตะปายพูดอะมันจริงเลยคือแบบว่า เราศรัทธาในคำพูดศรัทธาในตัวปาย เราเชื่อมั่นในตัวปาย ปายชอบยังไง เราชอบอย่างนั้น ปายรักยังไง เรารักอย่างนั้น ปายว่ายังไงเราว่าอย่างนั้น ส่วนตัวบุ๋มนะ คือแบบตามปาย อะไรที่ปายไม่โอเค ปายต้องเอาตัวออกจากตรงนั้น เชื่อเชื่อแบบนั้น แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ปายทำอยู่ แล้วก็ เชื่อในสิ่งที่ปายยังเดินไปกับนุกอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าปายไม่โอเคอ่ะ ปายเขาเดินออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีใครมาตัดสินให้น้อง อืม ไม่รู้นะ อันนี้ส่วนตัว แล้วใดๆแล้ว เพื่อนไม่มาก็เหมือนมาแหละ ทุกคน ดูขาไมค์ก่อน ดูขาไมค์ก่อนเถอะ ปิ๊กกีตาร์คนโก้ อยู่ตรงขาไมค์อ่ะ ดูก่อนเถอะ อืม ไม่พูดดีกว่า ไปดูเถอะ
เนี่ย มันก็ทำได้เนี เมื่อกี้เหมือนเราโชว์ตลกให้เขาดูเลยเดินมาเมื่อกี้น่ะ เออ เป็นไง
มันมันผิดพลาดเล็กน้อย
มันผิดพลาดเล็กน้อยด้วย อีกรอบนึง พอดีแหละไม่ไม่มีอะไรเล่นแล้ววิ่งเข้าวิ่งออกกันทั้งวัน สวัสดีครับสวัสดี ทุกทุกท่านเลยครับผมอยู่กับผมบายบายโอริโอในค่ำคืนนี้ รีบถ่ายรูปนะครับใครยังไม่ถ่ายรูปอีกสักพักผมจะถอดเสื้อตัวนี้แล้วครับ มันร้อนมาก อะ ถอดเลยด้วย ใส่มันคุ้มก่อนซื้อมาแพง เทพดาเทพเทวดาเทพเทวดาฟ้าดินเทพเทวดาทับฟ้าดิน พลังพระกิจ พลังพระพุทธพลังพระธรรมจงมาสถิตกับข้า คราวนี้จะมาถึงโหมดซึ้งแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ ร่วมเต้นร่วมแดนกัน เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่ ชื่นชอบมาก แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยครั้งที่จะได้ร้องผลงานเพลงนี้ครับ ไปเชื่อว่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ทุกคนที่อยู่ในไม่ว่า live stream หรือว่าในหน้าเวที ความรักจะนำทางเรามาเจอกัน มิตรภาพจะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับปาย มันก็คงเป็นความรัก รักที่รักทุกคนมากๆเลยทำให้ยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ไปไหน มีโอกาสอีกสักมากมายอีกสักพันหนที่เลือกเดินทางอื่น เราก็ยังยืนยันว่าจะเลือกเดินทางนี้ เพราะว่ามันมากกว่าความรักมากกว่าความรู้สึกเลย ทุกคนไม่ใช่แฟนคลับครับ ทุกคนคือครอบครัว คือคนที่ทำให้ปายกล้าเผชิญทุกอย่าง มันอาจจะฟังดู มันอาจจะฟังดูเหมือนคน ไม่ค่อยมีเหตุผลในตัวเองเท่าไหร่ แต่นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ เพลงนี้อยากให้ทุกคนร่วมร้องช่วยกันดังๆ ครั้งหนึ่งเราเคย ร่วมเดินทางกันมามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ แต่เรา เดินทาง มาด้วยกันไกลมาก มันก็คงเป็นความรักที่นำนำพาทุกท่านนำพาทุกคนมาเจอกันในวันนี้ หนึ่งผลงานเพลงนี้มอบให้ทุกคนเลย ร้องช่วยกันดังๆ มันคงเป็นความรักครับ